มื้อเช้าของแม่สมศรีพ่อใหญ่เป็นคนทำนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้พ่อใหญ่เข้าครัวค่ะ <coughs> ทำมื้อเช้าให้เด็กๆ แต่ว่าแม่สมศรีไม่ทานนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่า แม่สมศรีไม่ค่อยชอบอาหารเช้าของคนที่นี่เนาะ เราก็จะกินอะไรแบบง่ายๆ น้ำมันจะได้ไม่หยด เข้าครัวทั้งทีก็ดูวุ่นๆไปหมดเลยนะคะ วันนี้เชฟใหญ่ของเราเข้าครัวเองก็จะดูวุ่นๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันหยุดของแม่สมศรีแกก็จะลงมือทำเองนะคะเพื่อนๆขานี่นะคะ Put the pan liquor pan on นะ darling liquor pan no the liquor pan for smell yeah put that on เราก็ ทำอาหารเช้าแล้วก็จะมี bean ด้วยนะคะเพื่อนๆขานี่พ่อใหญ่ก็จะตักมี sausage ก็คือไส้กรอก bean ถั่วแดงและขนมปังมีแค่นี้กินกันง่ายๆแบบนี้ พ่อใหญ่ลืมทอดไข่นะคะ You forget egg
Oh yeah. Do you want to do some?
พ่อใหญ่ลืมทอดไข่นะคะโอเคบอกแล้วไง พ่อใหญ่ลืมไข่ บอกแล้วพ่อใหญ่ลืมไข่นะคะ Where them this tissue put the soak the oil out bring the tissue in here on your hand ทำเสร็จทุกอย่างแต่แกลืมไข่ แม่สมศรีก็ ทอดไข่ให้ เป็นไข่ดาว3ฟอง แบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะอาหารมื้อเช้าที่พ่อใหญ่ทำนะคะ ไส้กรอกถั่วแดงและ ขนมปังแล้วก็จะมีไข่ดาวมาตามหลัง กินกันง่ายๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ มื้อเช้าของคนอังกฤษกินกันง่ายๆแบบนี้นะคะ พ่อใหญ่ลงมือเป็นเชฟเองแต่ดูวุ่นๆนะคะรู้หรือยังว่าการทำกับข้าว เป็นเรื่องสนุกและก็ไม่ใช่เรื่องง่ายทำเองก็จะวุ่นๆนานๆทีเข้าครัว แกก็จะดูวุ่นๆนิดนึงเพราะปกติแม่สมศรีก็จะเป็นคนทำให้นะคะ นี่ค่ะมาค่ะมาทานมื้อเช้าด้วยกันกับแม่สมศรีนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าไข่ดาวนี้3 ฟองก็
Are you eating these?
3คนนะคะ มื้อเช้าแบบง่ายๆขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ